คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ แนะนำให้ friend น่ะมาดูด้วย ถ้าไม่ชวนจะพลาดอะไรดีๆงามๆงามไส้พามหยอกหยอกมาดูกันเยอะๆนะ
เอาพร้อมกันหรือยัง ไปดูคลิปกันได้แล้ว ไป
สวัสดีครับพบกับรายการ เล่น เล่นกี่ครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยเลยละกันโอ้โห แม่ไม่ได้เลยโอเคสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนนะเริ่มต้นปีกับเจ้าตัวนี้เลยดีกว่านะฮะ Kamen Rider Calibur Jaou Dragon เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างมาแกะที่ตูดเหมือนเดิม มาไม่พูดพร่ำทำเพลงหน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะฮะนี่เป็นรูปเจ้าคาลิเบอร์นะแล้วเป็นรูปของเล่นด้วยเป็นรูปตัวชิ้นงานตัวเนื้องานของคาลิเบอร์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณเห็นอะไรเหมือนผมไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไม่จริงดิไม่จริงดิมึงแปะสติกเกอร์ไม่ตรงไอ้กรวกมึงแปะสติกเกอร์ไม่ตรง โอ้โหดอโอเคนี่มุมนี้มาก็จะเห็นแบบเหมือนจะเต็มตัวหน่อยนี่ไงหมุนไปก่อนหมุนไปก่อน นี่ยังมือหนึ่งอยู่นะเรายังไม่ได้เปิดเลยนะ นี่ ผมมาชอบตัวนี้มากนะฮะ ดูมาไรเดอร์เซเบอร์แล้วเนี่ยผมว่าร่างแรกเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าร่างนี้ในความรู้สึกของผมนะ ร่างนี้เนี่ยดูเท่กว่าเยอะเลย นี่ไปแกะฝั่งนี้แล้วกันมา เปิดแล้วเปิดถาดเจ้าคาลิเบอร์กันเลยดีกว่า1 2 3ปึ๊บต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 ึ๊บนี่ ไม่ต้อง zoom in zoom out เลยก่อนที่จะดูเจ้าตัวนี้อ่ะดันออกไปข้างหลังก่อนเรามาดูเจ้านี่กันก่อนคู่มือ นี่ด้านนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเขาเนี่ยมือกำเนี่ยให้มาเป็นมือปกตินะ A B ส่วน C D E F G H อันนี้คือที่เขาแถมมามือทั้งหมดในนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4คู่ด้วยกันดูอีกด้านหนึ่งนี่ จุดที่ควรระวังเนี่ยเขาบอกไว้ด้วยเลยว่าคุณต้องระวังนะปลายแหลมๆนะฮะแต่ละที่นะแล้วก็ มีพระคลุมตรงพระคลุมนะฮะไปเล่นเจ้านี่กันดีกว่า มาเดี๋ยวเราแกะเจ้านี่เล่นกันเลย อันนี้นี่ มีเรียกว่าพลาสติกเอามากันเขาเรียกว่ากันตรง Wonder Light Book ของเจ้าตัวนี้ด้วยสวยมากเลยนะทำมันเล่นไปสีม่วงที่เป็นสี metallic เนี่ย จะมีแบบว่ากากเพชรอะน่าจะเป็นกากเพชรมั้งเนี่ย สีม่วง metallic สวยมาก สีทองก็จะเป็นสีทองตุ่นๆหน่อย บอกก่อนต้นปีแล้วมีผู้สนับสนุนนะ โอ้โห ขอบคุณร้านเจทอยมาก เจทอย สินค้า DX ของแท้ราคามิตรภาพ ที่สุดของเพจและเว็บซื้อขายของเล่นออนไลน์ เว็บใหญ่ เว็บปัง สินค้าหลากหลายและมีให้เลือกซื้อมากมาย และมากกว่า 200 รายการ โอ้โหเยอะมาก ทั้งเซนไต ทั้งไรเดอร์ หรืออุลตร้าแมน สินค้า limited ก็หาได้ ซื้อง่าย ส่งจริง เจทอย สินค้า DX ของแท้ราคามิตรภาพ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  เดี๋ยวเราไปเล่นเจ้าตัวนี้ก่อน เริ่มจากเอานี้ออก ผ้าคลุมด้านหลังเนี่ยเป็นยางนะ เป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงและอนาคตเนี่ยเหนียวแน่นอน แกะพลาสติกตรงช่วงตัวออกก่อนดีกว่านะครับ เขามีที่ให้ดึงอย่างนี้นะ เราก็แกะตรงที่เขาให้ดึง ในเมื่อเราดึงเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ มาครับผมเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะฮะสำหรับเจ้าคาลิเบอร์ตัวนี้เลยนะครับ เราจะมาเล่นตั้งแต่หัวจะหลดเท้านี่ที่สำคัญต้องระวังปลายแหลมนะ อย่างที่คู่มือเขาให้มานะครับเกาะไหล่เนี่ยคือใหญ่มาก เอามาเริ่มเล่นเลย ตัวนี้จะขยับได้ไม่ค่อยเยอะนะ ขยับขึ้นมาขนาดนี้ปุ๊บมันก็จะชนเกาะไหล่เพราะเกาะไหล่ด้านบนเนี่ยมันเป็นเกาะติดกับตรงตัวมันขยับได้ไม่เยอะขยับได้ประมาณนี้ ข้อแขนด้านบนเนี่ยหมุนได้ปกตินะครับ เพราะว่าไม่ติดกับเกาะไหล่ตรงที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้นะ ยกขึ้นมาหมุนได้ตามปกติเลย แขนตรงนี้นะครับเป็น2 step เช่นเดิมนะครับ step แรกนะครับ แล้วก็ step 2ปรึ้มได้ประมาณนี้ แล้วก็มือครับนี่มาเปลี่ยนให้ดูต้องระวังนะตรงแหลมๆเนี่ย เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากบอกรักผัวก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวมาเราจะลืมส่วนหัวไปไม่ได้ ขยับต้องขยับระวังนะ ผมจะจับประมาณนี้แล้วกัน ให้ดูนะครับ ต้องหลบเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่จริงมันหมุน360องศาได้นะครับ ไม่ติดตรงคอนะพงกนี่ได้ถึงประมาณนี้เลยโอ้โหพงกได้เยอะนะ พงกคอเงย ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันดีเลยมาต่อมาเลยแล้วกันหน้าอกนะครับก้มได้ประมาณนี้ อันนี้คือก้มสุดละเอาคอช่วยก้มด้วย แล้วก็เงยก็ได้สุดประมาณนี้ ต่อมาเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับตรงช่วงขากันก่อน บิดมาซะเยอะมาช่วงต้นขานะครับ มันกางได้ประมาณนี้ ต้องดึงออกดึงลงมาก่อนนะ ดึงลงมาปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นเนี่ย มันจะได้ไม่ขูดกันนะด้านบนนะครับ แล้วนี่ปึ๊บแล้วก็ขึ้นโป๊ะ ได้ประมาณนี้นะฮะ ไอ้ตรงช่วงเนี้ยเนี่ยมันหมุนได้ด้วยนะเนี่ยช่วงนี้มันหมุนได้ประมาณนี้เนี่ยแค่นี้ชนแล้วหมุนไปอีกด้านหนึ่งปุ๊บน่ะชนแล้วต่อเลยอย่าช้าคลิปแม่งนานแล้วไอ้เหี้ยมนี่ตรงเข่านะครับขยับได้นี่2 step แต่ได้ประมาณนี้นะไม่ได้แบบยกขึ้นไปติดตรงก้นไม่ได้นะฮะตรงนี้ระวังนะมันจะหลุดง่ายมากเลย เพราะเขาเนี่ยไม่ได้กาวมาให้แล้วก็ช่วงเท้าครับผมข้อเท้านะฮะนี่บิดไปบิดเข้าด้านในได้นะได้ประมาณนี้นะครับแต่บิดออกด้านนอกเนี่ยไม่ได้เพราะว่าจะติดช่วงด้านข้าง แล้วก็หมุนนี้หมุนได้หมุนได้ปกติเลยแต่ว่าก็ต้องระวังไปขูดกระสีพวกนี้ นะครับแล้วก็ปลายเท้านะครับปลายเท้าบอกก่อนว่าแน่นมากได้ประมาณนี้ บิดขึ้นได้อย่างเดียวบิดลงไม่ได้ อันตันละลายเท้าของตัวนี้คือมันเป็นตัวอักษรนะโคตรสวยเลยละเอียดอะรู้สึกว่าภาคเซเบอร์เนี่ยจะทำมาละเอียดมากรายละเอียดคือผมว่าครบนะรู้สึกว่าครบนะแต่เรื่องการลงสียังมีขาดขาดเกินๆบ้างนะครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้ผมมองว่าดีเลยดูด้านหลังดิด้านหลังอย่างเท่ นะ ผ้าคลุมเนี่ยเป็นเหนียวเหนียว <laughs> เป็นยางเหนียวเหนียวพูดไปแล้วพูดอีกทำไมนี่แล้วก็ใต้ผ้าคลุมเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าบอกล็อต นะครับนี่ สวยสดงดงามมาก detail ใต้ผ้าคลุมก็ดีนะ คือดีเลยอะเก็บรายละเอียดมาทั้งตัวได้ดีมากโอเคก็นี่ตรงนี้ด้วยขอหน่อยหนึ่ง Wonder Light Book ดึงขึ้นเราเอาออกก็ดึงขึ้นอย่างนี้ปั๊บ ก็โล่งๆแล้วเอาวางนอนไว้ก่อนWonder Light ไม่สามารถพับได้นะแต่มาเต็มเอาจริงแค่ไอตัว Wonder Light Book ของเจ้าตัว Jaou Dragon เนี่ยผมว่า detail มันเต็มแล้วแทบไม่ต้องติดสติกเกอร์เพิ่มเลยแต่ว่า ก็จะมีพวกตรงด้านหน้าของ book มันต้องติดก็มีประมาณนี้นะครับดูมาทั้งตัวแล้วแม่งสวยเหลือเกินเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดท่าเล่นก่อนดีกว่าลืมบอกไปว่าโมเมนตัมของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันหนักตรงผ้าคลุมก็จริงนะแต่ว่าถามว่าวางอยู่ไหมดูดิเนี่ยผมวางโป๊ะ จบแล้ววางอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปเทียบอะไรมากไปจัดท่าเจ้าตัวนี้เล่นก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันว่าเป็นยังไง ไปเลย ครับมาก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวของ Kamen Rider Calibur Jaoudragon เลอเลอเดอเบอร์ สวยงามมากๆครับคือตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าราคาณตลาดที่ผมลงคลิปอยู่เนี่ยนะในช่วงที่ผมลงคลิปนี้นะราคามันถูกเหลือเกินก็ผมว่าเหมาะสำหรับการซื้อไปเก็บมากถึงมากที่สุดเนื่องด้วยว่าตัวชิ้นงานตัวเนื้องานของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสวยมากกับสีม่วงเมทัลลิกนะฮะที่ตัวเนื้อสีข้างในเนี่ยมีความแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าสะเก็ดกากเพชรละเอียดละเอียดอะพอดูตรงนี้แล้วมันสวยจริงๆนะเนี่ยมองด้วยตาเปล่ามันสวยจริงๆแล้วก็ตัดเฉดด้วยสีดำทองโคตรสวยจริงนะและรายละเอียดถามว่าเก็บครบไหมก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ผมรู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยรายละเอียดที่ให้มาเนี่ยถือว่าดีเลยก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่าณเวลานี้เหมาะสำหรับการที่ว่าไปหามาเก็บไปหามาเล่นโชว์ในตู้จริงๆจังๆเลย สำหรับเจ้าตัว Kamen Rider Calibur Jaoudragon ของ Figuarts นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะปีใหม่แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง PLAYKIE STUDIO นะฮะสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่อง PLAYKIE STUDIO นะฮะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ผมวิลกีลาแต่เพียงเท่านี้ไปกับเจ้าตัวเจ้าดราก้อน ไปเลย ไป